หอพักคนจะมาคิดว่ามันคือสิ่งที่เราให้คนเช่าแล้วเป็นการอยู่แบบชั่วคราว มันอาจจะมีคนเข้าคนออก มันอาจจะอยู่ไม่นาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ไม่จำเป็นต้องเซิร์ฟแบบเต็มที่ แต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้น เพราะว่าผมว่าชีวิตประจำวันทุกวันเนี่ยมันมีความสำคัญ ถ้าใช้อันนี้ไม่สะดวกใช้อันนั้นไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้ life ของเราที่เราเรียนมหาวิทยาลัยมันก็ไม่ happy ครับ จริงๆมันก็คือ หอพักบวก ลานกิจกรรม มันสามารถเป็นอะไรที่เซิร์ฟมหาลัย หรือเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษา หรืออะไรก็ที่ไม่เกี่ยวเลยก็ยังได้นะครับ มันเริ่มมาจากว่าเรามี 2 part แรกนะครับ part แรกเนี่ยก็คือ part ในแง่ของ business ก็คือว่าโอเคทำยังไงได้ห้องมากที่สุด ห้องยังไงที่จะมีความแตกต่างจากคู่แข่ง part ที่ 2 ก็คือทำอะไรให้ชุมชนได้ยังไง เราก็เลยคิดว่าจุดที่น่าสนใจก็คือด้วยไซส์ของเราเนี่ยเราสามารถ create hidden space บางอย่างที่คน local เท่านั้นที่รู้ว่ามันมี space กิจกรรมบางอย่างตรงนี้ที่น่าจะ gather คนทั้งแถวๆนี้มา แล้วก็มาเป็นจุดที่คนน่าจะมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันทั้งคนภายในหอแล้วก็คนข้างนอกนะครับ แล้วก็มองถึงว่ารูปทรงตัว A หรือรูปทรงของพระปฐมเจดีย์หรือ symbolic ที่คุณเฟิร์สชอบใช้ด้วยลักษณะมืออย่างนี้เขาก็ชอบอะไรที่เกี่ยวข้องกับ space เกี่ยวข้องกับอวกาศ เราก็ได้อะไรหลาย ๆ อย่างที่ inspire มาจากเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของการเสาะแสวงหารูปฟอร์มของ space ภายใน ก็จริง ๆ มันเป็น meaning ที่มาด้วยกันประกอบกับมันสามารถลงใน site นี้ได้ แล้วก็เกิดประโยชน์ที่แท้จริงนะครับ
ด้วยความที่เคยเป็นเด็กหอเราเข้าใจความต้องการของผู้อาศัย สำหรับผมเองเนี่ย สิ่งที่ผมต้องการคือผมเป็นคนติดห้อง ติดบ้าน ติดที่ของตัวเองครับแล้วจริงๆก็ไม่ได้ต้องการพื้นที่อะไรใหญ่โตมาก ก็เลยคุยกับพวกแบบว่า ผมอยากให้คนที่เขามาพักเนี่ยอยากให้เขารู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่บ้าน ไม่อยากให้เขารู้สึกว่ามันเป็นแค่ห้องเช่า หรือเป็นความรู้สึกว่า ฉันมาอยู่แค่แบบชั่วคราวอะเราก็จะจัด ที่ให้ทั้งคนที่เขาชอบสันโดษแล้วก็คนที่ชอบปาร์ตี้ด้วย ก็จะมีที่ที่แบบ ในห้องคุณก็ private ไปนะ เราก็สำหรับคนที่ชอบความเงียบ เราก็จะมี space ที่สำหรับ co-working space ส่วนลานชั้น atrium ตรงนี้ก็ความฝันเลยก็คืออยากจะจัด art fair หรือว่า film art หรืออะไร ที่มันเกี่ยวกับงานศิลปะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้วเราก็เติบโตมาเรารู้ว่าที่นครปฐมมันไม่มีอะครับสำหรับที่ที่จะให้คนเรียน art แสดงออก แล้วเราก็มีความศรัทธา ในการเรียนศิลปะว่าเรารู้สึกว่าการเรียนศิลปะมันทำให้คนแบบ สามารถประยุกต์ไปทำอาชีพไหนก็ได้ ถ้าเกิดคุณมีหัวศิลป์ก็รู้สึกว่าอยากจะทำให้พื้นที่ตรงนี้พยายามที่จะลดช่องว่างระหว่างงานศิลปะกับคนให้มันน้อยลง
ผมว่าในส่วนตัวความเป็นสถาปนิกของผมนะครับผมแค่รู้สึกว่า มันจะไม่ใช่สถาปัตยกรรมที่ดีไซเนอร์มีความ happy 100%นะครับหนึ่งคือเราไม่ได้ own อาคารสองคือเราไม่ใช่ user ของอาคารที่เราอยู่กับมันตลอด ถ้างานไหนผม happy 100%แล้วเป็นงานที่ผมอยากได้มาก จริงๆแล้วมันต้องมีคนที่ไม่ happy แหละมันก็มีคนที่ ไม่เห็นด้วยกับงาน คือผมมองว่างานไหนก็ตามที่มีความ fit in ในแง่ของ context ในแง่ของเจ้าของ แล้วบ่งบอกความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยผมทำตัวเขา เขามี character ของเขา ผมมีวิชาชีพของผมที่สามารถสร้างงานในรูปแบบของเขา ให้สวยในกลิ่นอายของผม ได้อยู่ ผมคิดว่าอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมในรูปแบบของผม แล้วก็เป็น principle ในการทำงาน แล้วก็มองว่ามันก็น่าจะดี